ถอนเหรอ เอามา ไว้ใกล้นั่งขัดสมาธินะ มานี่นั่งขัดสมาธิมาเร็ว มา ฝั่งนี้ ไว้ใกล้ เอามา183ตัวเนี่ย10 คิวมาตั้ง เวสะภุสะไปปีศาจ
โอ้โห
ไป
มาหาโอ้
ไป
ย
ไป
โอ้โอ้
ไป
โอ้
ไป
โอ้
ไป
โอ้ โอ้
ไป
โอ้ โอ้
มึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไร
โอ้ ทรมานมาก
เออ
โอ้ยโอ้ โอ้
อุ้ย อีสัตว์ แหม ก็รู้มันเจ็บมันก็ยังเสือกอยู่นะ อี
ไม่อยากไง
อะไร อะไร โอ้ยอีสัตว์เอ้ย เสียเวลากูสักเคาะหอวุฒทองไว้สุวรรณวุฒ ไม้โหดแล้วสักเคาะหอวุฒทองไว้สุวรรณวุฒ
โอ้ยเจ็ บโอ้ย
ไป
โอ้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 ยไม่ยอม โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บโอ้ย โอ้ยโอ้
สักเคาะหอวุฒทอง
โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ
สักเคาะหอวุฒทอง
โอ้โอ้ โอ้
สักเคาะหอ
โอ้โอ้โอ้ โอ้เจ็บโอ้ โอ้
วันวุฒทอง
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ยเจ็บโอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยเจ็บไป
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้
ร้องให้นรกได้ยินนะ ร้องให้นรกได้ยิน
โอ้ย ออกแล้ว
ไปเออเออออกเออแหละ
โอ้ยโอ้ ยออกแล้ว
เออออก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 
โอ้ ยโอ้ ย
ออกไปเลยออกไปออก ออกไปเลยออกไปเลยไปเลย เอาเฮียแตกขี้แตกไปเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป ไป
โอ้ยโอ้ย ออกแล้วโอ้ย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 ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย กูก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยไอสัตว์ได้
โอ้ ย
เฮีย
โอ้ย โอ้ยเจ็บ เจ็บเว้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
กูตีจนหลุดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย ชีวิตกูนี่ต้องมาเจอกับที่อะไรวะเนี่ยของสวยๆงามๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โหตายแล้วนึกว่าแอมนี้เลย คล้ายกันเลยโอ้โหตายเดี๋ยวพี่ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกประมาณ10 คิว ซ้อมเดี๋ยวโดนซ้ำแน่นอน เอามา แล้วโอ้โหตายไปเชิญนะค่อยๆนะเจ็บเจียนตายเลยนะค่อยเอาน้ำมนต์เอาน้ำไปกินซะเอาน้ำมนต์นะเชิญ ใครวะ เอามาดูนี่มาดูนี่มาดูลายใหม่ลายใหม่นี่เอามา ไป